เรียกรถดับเพลิง น้ำตาลชลิตา ฟาดลุคบิกินี่เว้าสูง ไม่หวานแต่เปรี้ยวแซ่บทะลุปอด เรียกว่าขยันฟาดลุคแซ่บๆออกมาโชว์บ่อยมากๆสำหรับนางงามนักแสดงน้ำตาลชลิตา ที่ต้องบอกเลยนะคะว่าช่วงนี้เจ้าตัวปล่อยลุคเซ็กซี่ถี่ยับมาก ซึ่งแต่ละลุคก็จึ้งไม่เบา เพราะออร่าการโพสท่าแต่ละที บอกได้คำเดียวว่าเด็ดดวงมาก ล่าสุดมาอีกแล้วจ้ะทำเอาทะเลเดือดไอจีลุกพราว เมื่อสาวน้ำตาลเสิร์ฟเมนูสุดแซ่บปากแตก มาในลุคบิกินี่ตัวจิ๋วสีเหลือง ลายดอกน้ำเงิน ผมสั้นสุดปัง โชว์ผิวเรียบเนียนสีแทน อวดอกอึมทะลัก เพิ่มดีกรีความเร่าร้อนด้วยกางเกงเว้าสูงปรี๊ดเลยค่ะ โพสท่าสุดเผ็ด ไม่ว่าจะท่าโพสยืนก็แซ่บหรือจะนั่งโพสก็เซ็กซี่ บอกตรงๆเลยว่าไร้ที่ติมาก แหม่แหม่แหม่ถึงแม้ว่าชื่อของสาวน้ำตาลจะมีความหวาน แต่ไม่หวานเลย แถมเปรี้ยวอีกด้วย รออะไรอีกจ๊ะ รีบเข้าไปขย่มยอดไลค์รัวๆ